ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่โลกมนุษย์ กระบวนท่าปลดล็อกตัวเอง ฝึกจิตเพื่อเอาชนะจิตใจไม่มีสงครามใดในใจยิ่งใหญ่เท่ากับสงครามในใจ ผู้กล้าทางโลกเอาชนะศัตรูนอกตนแต่ผู้กล้าทางจิต เอาชนะเงาภายใน การรู้ว่าศัตรูแท้จริงอยู่ในตัวเรา ไม่ใช่ผู้ใดภายนอกทำร้ายคุณได้หรอกมีเพียงความคิดความกลัวและความหลง ที่สร้างพันธนาการให้คุณจมอยู่ในความฝันของตน ผู้ที่มองเห็นศัตรูในตนเอง คือผู้ที่เริ่มเดินบนหนทางแห่งอิสรภาพ สอง การหยุดต่อสู้ แล้วเริ่มมองดู คุณไม่อาจเอาชนะเงาด้วยการต่อสู้กับมัน เห็นเพียงหันกลับมามองเห็นด้วยใจนิ่งๆ เงานั้นก็สลายไปในแสงแห่งการรู้ตัว การฝึกจิตไม่ใช่การบังคับ แต่คือการตื่นรู้ สาม การสละสิ่งที่คิดว่าเป็นเรา เมื่อคุณยึดมั่นในรูปเสียงรูป ในในชื่อเสียงรูปหรือบทบาทคุณกำลังแบกโลกทั้งใบบนไว้บนบ่า แต่เมื่อคุณปล่อยทุกสิ่ง มันก็ไม่ใช่ตัวจริง คุณจะพบความเบาเหมือนสายลม และเห็นความจริงว่าผู้ชนะไม่ต้องสู้หรอก สี่ การแปลความเจ็บเป็นครู ทุกบาดแผลคือบทเรียนที่จักรวาลมอบให้ ให้คุณเรียนรู้ที่จะไม่หนีอีกต่อไป เพราะสิ่งที่คุณหนีจากคือสิ่งเดียวกับสิ่งที่ต้องเข้าใจ ฝึกจิตคือกล้ามองเข้าไปในความเจ็บนั้น จนความเจ็บกลายเป็นแสง ห้า การเงียบเหนือเสียงของใจในความเงียบลึกสุด มีเพียงเสียงเดียวที่แท้เสียงของความจริงที่ไม่พูดด้วยถ้อยคำ ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้ ไม่ต้องหาคำตอบอีกแล้ว เพราะเขาเป็นคำตอบนั่นเอง หก ความกลัว การแปลความกลัวเป็นความรัก จิตที่ฝึกดีไม่ต้องผลักไสความกลัว แต่มองด้วยสายตาแห่งความเมตตา เมื่อความกลัวถูกโอบด้วยความเข้าใจมันสลายกลายเป็นแสงรักที่บริสุทธิ์ และนี่คือพลังแห่งการแปรธาตุทางจิต เจ็ด การฝึกไม่ใช่เพื่อหนีใคร แต่ว่าเพื่อเข้าใจว่าไม่มีใครให้เหนือกว่า แต่ในความเข้าใจนั่นเองคุณจะอ่อนโยนขึ้น ผู้ที่เอาชนะตัวเองได้ไม่เคยต้องประกาศชัยชนะให้ใครฟัง แปด การนิ่งจนเห็นผู้เฝ้าดู เมื่อจิตเงียบพอคุณจะเห็นผู้หนึ่งที่ไม่เปลี่ยน ผู้ที่มองความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ร่างกายแก่ลงความคิดผันแปร แต่ผู้เฝ้าดูไม่เคยแก่ไม่เคยตาย นั่นคือจิตเดิมแท้ของคุณ ผู้ไม่แพ้ต่อสิ่งใด เก้า การยอมจำนนต่อสัจธรรม ผู้พ่ายแพ้ตนเองจะวนในทุกข์ แต่ผู้ยอมจำนนต่อสัจธรรมจะพ้นทุกข์ เพราะเขาไม่ต้องการชนะอีกต่อไปในความยอมจำนนนั่นเอง คืออิสรภาพ อิสรภาพที่ไม่มีใครพรากไปได้ สิบ การหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับผู้รู้ เมื่อไม่มีผู้ชนะและผู้แพ้เหลือเพียงหนึ่งเดียวที่เงียบสงบ สว่างและไร้ขอบเขต ที่นั่นไม่มีคำฝึก ไม่มีคำว่าฉันฝึก เพราะผู้ฝึกและผู้ถูกฝึกหลอมรวมกันแล้ว เหลือเพียงจิตที่รู้ตัวเอง ซึ่งคือพระอาทิตย์กลางหัวใจ การฝึกที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อให้จิตแข็งแกร่ง แต่เพื่อให้จิตกลับมาบริสุทธิ์และนิ่งพอที่จะสะท้อนความจริงของจักรวาลทั้งปวง ปรึกษาส่วนตัว วี วี ไอ พี ไลน์ at Master Coach Hashtag สถิตธรรมเพนสุข